มีแต่ปลาสะกางเลยนี่ บ่มีปลาอย่างอื่นเลย คือผลงานมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาสะกางเลยนี่ โอ้ตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลากดปิ้งปลากด สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊อดนี่ลาบหนู กับปิ้งปลากด มา ทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แคมซี่คือเก่าหาก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวเลาะเพิ่นลัดเช้าเลย บ่าวลิดหาก็ตื่นตื่นนอนได้ยามมอง ได้กูมองดังนึงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโอ้โต กูก็ยากยากแน่เพราะว่าลมแห้งพี่น้องเอ้ยก็เลยยาก เฮาก็ได้กู้ด่างหนึงเลยกู้ผู้เดียว สองสามนางกันต้องได้ท่าเบาเลาะมันมามันจะยากนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีปลากดสองตัวโอ้แสดงปิ้งปลากดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ สองตัว ไก่ซอยจุแด นี่พี่น้องเอ้ยนู่นี่ จักเบาเลาะเพิ่นได้ตอนใด ป๊อดนี่ หนูว่ายบักใหญ่เลย ครับพี่น้องเอ้ยจักเราไปรัดตอนใดเพราะว่า บ่าวเลาะไปรัดเช้า ตอน สองโมงตอนตีสองที่แจ้งนี่แหละ บ่าวลิดนอนบ่ฮู้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยตื่นมาปุ๊บเอ้า บ่าวเลาะไปไสละบาดนี่บ่ฮู้ว่าเราไปแต่เช้าตอนนี้ยังบ่ทันได้มาเด้ ตอนนี้เฮาก็นั่งท่าบ่าวเลาะโอ้ยนกพี่น้องเอ้ย เฮาก็นั่งท่าบ่าวเลาะมา เราได้หนูก็บ่ฮู้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย โอเคบัดนี้ วางแผนใหม่ มองตัวนี้เฮาสิปะอยู่นี่ก่อน เฮาสิไปลองกู้มองทางพุ่นก่อน กู้ได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกับสภาพลมก็ ค่อนข้างแรง ลองไปเบิ่งก่อน สิไป ได้หรือบ่ผู้เดียวคันสองคนนี่ได้อยู่ผู้หนึ่งพายเรือผู้หนึ่ง จับมอง ผู้เดียวยันบ่ได้ สิได้มองแน่ มองเกาะใหม่พอดีมันขาดเลยเพราะว่า เรือมันยังไปเรื่อยๆเรื่อยๆหั้นนะ ตอนนี้คือฮอดมองแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดจักสิแก่แนวใดนี่ อืม จักละมันอะไร โอ้ยยากพี่น้องเอ้ย มองเขาปะบนนั้นแล้วเบิ่งบ่ได้ถ้าต้องไปหับเบาเลาะก่อนเพิ่นมาแล้ว เบิ่งพร้อมกันยากผู้เดียว ติดไม้ติดมือ บ่ได้บ่ได้ เกาะบนไม้นั่นก่อน ว่าสิเบิ่งผู้เดียวเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งลมก็ป๊อตกแฮงขนาด โอเค ได้รับเพิ่นแล้วบัดนี้ จากเราได้ยิงได้ยิงยังไงบ่เท่านี้นำแต่บ่ได้ถามละเอียดเรา แต่เว้นออกแล้วบัดนี้ บ่าวเลาะเพิ่นตอนน้ำแต่เช้าเลยบัดนี้ บ่เห็นจะถึกหยังเลย คันลมบ่ได้แฮงนี่ถึกได้พี่น้องเอ้ย เคยใส่แต่กี้ ฟาดใส่ลมแฮงนี่แล้วเลย ปลามันบ่ออก บ่เห็นปลาหยังเลยนี่ มีแต่มองเป่าซื่อๆ ตอนนี้คือแล้ว ด่างที่สอง ไปทางเทิงอีกบัดนี้ กูมองให้เบิดก่อนก่อนสิแต่งกินอาหารพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือด่างถัดไป ได้ปลากดอีกแล้วนี่ ปลากดอีกแล้ว บ่ถือคือสิบก่อนพี่น้องเอ้ย
นะไอคือตัวอย่าง
เบิ่งนี่ ซ้ำมองเป่าเลย <laughs> นี่ก็ ก็ถืออยู่
มาไปได้
เห็นบ่ถือก็ พอได้กินอยู่เด้
มาบอนไหม
พอได้กินอยู่ นำกันลึกขนาด แน่ โอ้ มันก็ถืออยู่ บ่อนช่องโตบ่อนสามโต พอได้โฮมกันนี่แหละ ฮอดลมนี่ก็ได้ โอ้ย ก็ถืออยู่ได้พี่น้อยนี่ พอได้กินข้าวนะไหม นี่คือดังต่อไป ดังที่สี่ ยังอีกช่องดังกะ เบิดแล้วการกูมองของเรา ไปบัดนี้อีกสองดัง เบิดแล้ว โอ้สุดนี่พี่น้องเอ้ย ป่าบ่หลายสุดนี่นะ คันได้ข้ามฟังแหละ เราต้องได้อีกได้ บุญดังต่อไปบัดนี้ เกาะอีกแล้ว คือบ่เห็นป่าเลยบาดนี้ <laughs> ปาด อู้ปลาสะกางพี่น้องเอ้ย ปาดใหญ่เอแลเลยนี่ ผลงานพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ มีแต่ปลาสะกางเลยนี่ บ่มีปลาอย่างอื่นเลย เห็ดลาบแซ่บสุดเลย ปาด โอเคตอนนี้ การยามมอง สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ให้เมาเลาะเพิ่น ดังไฟกองไฟแล้วก็ จีจีหนู แล้วก็ปิ้งปลา กินข้าวเช้า ผลงานมื้อนี้นี่นะ ปาดปลาสะกางพี่น้องเอ้ยใหญ่สุดนี่ นี่ นี่มองตัวนี้บ่ถึกสุดนะ ได้แต่ช่องโตพี่น้องเอ้ยมองตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ก็ พอได้เบิ่งอยู่ประมาณ สี่ห้าโตนี่แหละนี่ มันจะได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยนี่ฟังฟังนี่ นี่มองเฮากู้แต่มื้อเช้านี่ แน่เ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 น่ พอได้กินเช้านั่นนี่ ตอนนี้ให้บ่าวเลาะเพิ่นปิดป่าแต่มอง เฮา ดังไฟ สิจีหนูหั้นนะ ให้ไฟลุกก่อน ขัวหนูก่อน ตอนนี้เราก็ได้ต้มเลย อันนี้คือต้มหนังมัน ตัวมันเราจะปิ้ง โอ้สุกแล้วหนู โอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ป๊าดยังใหม่เลย ตัวนี้เราสิปิ้งอะนะปลากดสามโตพี่น้องเอ้ย กินบาดแซ่บๆนี่ ปิ้งปลากด โอ้ตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลากดปิ้งปลากด ส่วนพวกปลาขาวเราสิ เอาเมื่อ วันนี้เราสิพักลาบหนูนี่ ให้เลาะเพิ่น ปิดป่า ใส่หม้องนี่แหละ
สามประการนั่นแก สามสี่ รอนี่ อ่าเรายาเออนี่ตัวนี่มันจะหรอนี่ ว่าแล้ว เออ
สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊อดนี่ลาบหนู กับปิ้งปลากดนี่ โอ้มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อผลงานมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาสากลางเลยนี่ ป๊อดนี่คืออาหารที่สุกแล้วนี่ มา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  มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกัน โอ้ ปิ้งปลากด แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้อง ลาบหนูหน่อย อืม แซ่บแซ่บ อืมบ่าวเลาะยังสิซอยป้านี่
กินดิบ
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลาธรรมชาติล้วนๆ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปลาลาบหนูนี่ นี่พี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอเค กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ปลายังเหลือสองตัวเลยหมดแต่ตัวเดียว ปิ้ง ปิ้งปลากด แต่ว่าลาบเบิด กินได้แต่ลาบ อิ่มแล้วสองคนกับบ่ไหวพี่น้องเอ้ย มีอาหารส่ำนี้กินบ่ไหวดอก มีแต่ให้ทุกคนแนะนำว่า คลิปต่อไปบางเทื่อบ่าวลิดจะได้ปลา ให้เฮ็ดเมนูแบบใดพี่น้องที่แซ่บๆนะบอกกันเพราะว่า บ่าวลิดก็เฮ็ดได้แต่เมนูแบบนี้แหละเพราะว่าปิ้งกับอันน่ะ ต้มหรือก้อยพี่น้องเอ้ย นอกจากนั้นหรือว่าบ่าวลิดยังบ่เข้าใจเรื่องอาหารการกินก็บอกเมนู ก็ คือที่เห็นนี่แหละ เราก็ต้องจะได้กลับเลยบัดนี้ โอ้จักสิไฟเฮือนใดพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้งๆ ไฟขึ้นพุ่นแหละ ເຮົາຕ້ອງເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງ ອ່ະ กินให้เบิดเด้อลาบนะ เออ กินเบิดเลย ก็โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากส่ำนี้ก่อน ติดตามรับชมคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยเนาะก็อย่าลืมคนละไลค์คนละติดตามพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันผ่านกดสำได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็สิสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ส่ำที่เฮ็ดได้นั่นแหละ โอเค ไปก่อน